สวัสดีค่ะมาพ้อกันในช่องให้ไลฟ์สไตล์พลัดถิ่นต่างแดน มื้อนี้จะสามีจะพาออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่าประมาณห่างจากไอ้หม่องสาวโคราชอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง จะโซนภาคใต้ละค่ะเพราะว่ามันอยู่เลาะโซนใกล้นี่ ก็ สาวโคราชย่านหนาวเตรียมอุปกรณ์ค่ะ นี่คือแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ เสื้อทำความร้อนค่ะ แต่ว่าสาวโคราชใส่เสื้อสี่ตัวแล้วค่ะนี่ค่ะจะมีเสื้อทำความร้อนข้างใน มันจะมีแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เอาไว้ข้างใน เนี่ยค่ะ แล้วก็ไว้นี่ก็ค่ะ เขาก็จะเสียบชาร์จ แล้วก็จะเปิด ต้องไปเปิดแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะทำความร้อนในตัวเสื้อนะคะ แล้วแต่ว่าสาวโคราชเป็นคนขี้หนาว ไปใส่ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้หลายอย่าง แล้วก็อีมีเสื้อ แต่ว่าแผ่นเหล็กสาวโคราชเอาออกแล้วมันจะมีแผ่นเหล็กข้างหลัง หนักค่ะหนักเสื้อผ้าหนักชุดว่าอยู่นอร์เวย์อีบ่สามารถใส่ชุดธรรมดาไป ขี่แบบตีได้อะค่ะมันต้องใส่เตรียมชุดบ่คือคนไทยที่ว่า ออกไปก็บ่ต้องห่วงอุปกรณ์อิหยังอยู่นี่มันต้อง save ตัวเจ้าของค่ะ แต่ว่าแผ่น เหล็กสาวโคราชเอาออกมันหนักมันร้อนพร้อม มันบ่ร้อนหรอกค่ะแต่ว่ามันหนักมันเถอะทะแล้วก็มีสนับ พวกกันหมดกางเกงคือกันค่ะกางเกงทั้งตัว แล้วก็สาวโคราชจะมีไอ้ หมวกกันน็อกเขาจะมีคุยกันกับสามีเวลาเหงาไปเปิดเพลงฟังกัน นั่นแหละค่ะแต่ว่าสาวสามารถสาวโคราชค่ะว่าเจออ้อมรถ ที่น่าเบื่อสาวโคราชจะโพะลอยรับหมวกกันน็อกไปโขกหัวสามีสามีก็จะปลุกให้สาวโคราชตื่นนี่ค่ะเดี๋ยวสาวโคราชค่ะว่ามีโอกาสหรือว่าลมบ่แรงก็จะเก็บภาพ วิวค่ะมันมีวิวถ้าวิวงามๆตามท้องถนนจะเก็บมาฝากนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ะ เป็นอันว่า กลับบ้านเกือบ6 โมง สาวโคราชบ่สามารถเก็บภาพได้หลายเพราะว่าเทิงยอดเขามันเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ที่จริงกะไว้ไปเบิ่งวัดโบราณ700 ปี แต่ว่าไปบ่ถึงเพราะว่าสาวโคราชไปแล้วทีนึงแต่แรกแผนสามีไว้ไปโซนภาคใต้ประมาณ3 ชั่วโมงทีนี้เราเบิ่งอากาศเมื่อเช้าก่อนจะไปมันมีฝนตก ก็เลยเปลี่ยนแผนไปเบิ่งหม้องวัดที่ว่าสาวโคราชเคยไปแล้วเที่ยวหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้ไปบ่ถึง มันหนาวเพราะว่าสามีขึ้นไปเทิงยอดเขาทั้งสองฝั่งมันเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ สาวโคราชเลยบ่สามารถถอดถ่ายวิวบนยอดเขานั้นได้ ก็เลยได้เก็บภาพนิดหน่อยในตัวเมืองแล้วก็ร้านหม้องในโซนที่แวะกินแล้วบ่ได้ไปถึงหม้องที่สาวโคราชไป แล้วก็ถึงบ้านก็สาวโคราชก็คงกินบ่ไหวเพราะอาหารเขาให้หลาย ก็เลยแกงขี้เหล็กเมื่อวานไว้แกงแต่เมื่อวานแหละสาวโคราชเอาหมูสามชั้นออกมาไว้แล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้หลายเมนูพร้อม แล้วก็สาวโคราชอยากเข้ามาบ่เข้าใจว่าไอ้คลิปที่สาวโคราชลงเมื่อวานนี่อยู่ดีมันสาวโคราชไปกดอิหยังดูค่ะไปอยากกดคือว่าอยากไปเฮ็ดอิหยังดูกดไปกดมา กดเอาคลิปออกเฉย นี่แหละความฉลาดอะค่ะ แต่ว่าสาวโคราชก็ขอบคุณเด้อค่ะ น้ำใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วกดไลค์กดติดตามสาวโคราช สาวโคราชเริ่มมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อนะคะ แต่ว่าเดือนนี้แหละค่ะ ประมาณจะบ่ฮู้วันที่เท่าใด สามีบอกว่าพวกชมรม MC เขาจะขี่รอบโซนออกไปตัวเมืองประมาณ 5 ชั่วโมง มื้อนั้นก็ขี่รวมรถกันประมาณเป็นร้อยๆ คันพู้นละค่ะ ว่าสาวโคราชมีโอกาสก็ได้ไปนำสามีก็จะเก็บภาพมาให้กันอีกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เข้ามาขอบคุณจากใจ จั่งใดก็ฝากคลิป ฝากกดติดตามสาวโคราช กดไลค์สาวโคราช เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ